ครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องว่าทำไมลูกเป็ด นะครับที่ เพาะออกมาใหม่นะครับถึงมีจำนวนน้อยลงสาเหตุเกิดจากอะไรสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ ฟักออกมานะครับ แค่ นี่ครับ 1 2 3มีแค่3ตัวนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันอันนี้จากประสบการณ์ของ ทางช่องเองนะครับ สาเหตุอันดับแรกเลยนะครับก็คือ ขึ้นอยู่ สภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ อาจจะทำให้ อากาศร้อนจัดนะครับ แล้วทีนี้ทำให้ไข่นะครับที่กกมีอุณหภูมิสูงมากเกินไปไข่ที่ ฟักออกมามีจำนวนน้อยนะครับ ก็คือออกแค่3ใบนะครับ แล้วก็ หรือว่าช่วงเวลาหนาวจัดเนี่ย ก็จะฟักได้น้อยเช่นกันนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับการได้รับอาหารนะครับที่เพียงพอนะครับก็จะทำให้ ลูกเป็ดฟักได้ดีขึ้นนะครับ องค์ประกอบก็มีหลายอย่างนะครับเรื่อง อาหารนะครับเรื่องพ่อแม่พันธุ์ว่าสมบูรณ์ไหมนะครับหรือว่ามีสายพันธุ์ที่ชิดกันหรือไม่นะครับ นี่แหละครับก็เป็นองค์ประกอบ ของ การฟักนะครับ ให้ลูกเป็ด มีจำนวน เยอะหรือน้อยนะครับ ตามธรรมดานี่ <coughs> ลูกเป็ดนะครับขอไปครับ จะ แม่เป็ดนี่จะใช้ระยะเวลาฟักประมาณ28วันนะครับ ก็จะได้ไข่เป็ดประมาณอย่างน้อยต้อง18ตัวนะครับ แต่รอบนี้ได้3ตัวนะครับ ก็เนื่องจากอากาศร้อนจัดนะครับ ก็ฟักมีเท่านี้นะครับแล้วไข่ที่เหลือเราควรทำยังไงนะครับ ไข่ที่เหลือเราก็ควรจะนำไปเป็นอาหารเลยนะครับเพราะว่า ถ้าสมมติเรา นำไข่นั้นนะครับไปฝาก ไว้กับแม่อื่นนะครับมันผิดกลิ่นกันนะครับ ก็จะ ให้ ถูก แม่เป็ดนะครับ ทำร้ายนะครับหรือว่าเจาะไข่ นะครับ เลือกที่เราไปทำเป็นอาหารดีกว่านะครับ นะครับ ก็เรียนรู้กันไปนะครับแลกเปลี่ยน เรียนรู้ประสบการณ์กันไปนะครับหรือบางทีนะครับไปฝากกับไก่เนี่ยบางทีก็ได้ผลบางทีก็ไม่ได้ผลนะครับบางทีเป็ดไก่ก็ยอมฟักให้ นะครับบางทีเขาก็ไม่ยอมฟักให้แล้วก็ ทำให้เขา เจาะไข่ที่เรานำไปฝากนะครับก็ เสียดายนะครับเรานำไปเป็นอาหารดีกว่านะครับ เช้านี้ก็ นำมาแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดมีประสบการณ์ดีๆนะครับ ก็นำมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับ ครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ นำมาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆครับ สำหรับคลิปนี้หากท่าน คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ สำหรับเช้านี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ